เฮ้ยโยสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่ผม First Oxygen ในเกม Minecraft Server นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า CoolPixel นะครับผม ตอนนี้ก็ผมเป็นยศ วาย ที ของเซิร์ฟนี้นะครับ เนื่องจากว่า เขาจ่ายมานะฮะเขาจ่ายมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับผม ดังนั้นก็ ไหนๆเขาก็จ่ายมาแล้วนะครับ เราก็ต้องโปรโมทให้เขาดีหน่อยใช่ป่ะล่ะ เออ นะฮะ ก็ฝากทุกคนที่ชอบแนว Survival นะครับผม เซิร์ฟนี้เป็นแนว Survival เนาะสำหรับคนที่ชอบแนว Survival นะครับ ก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับผม มีปืนด้วยนะครับผม มีเอ่อมีปืนเอาง่ายๆมีปืนนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเซิร์ฟนี้มีอะไรดีบ้างนะครับผม ไปเลย โอเคครับ ก็เกิดมานะครับผม เราจะมาอยู่ตรงหน้า login ตรงนี้นะครับผม ก็อ่านกันเลยนะครับผม CoolPixel ยินดีต้อนรับสู่เซิร์ฟเวอร์ CoolPixel หากคุณเข้าเซิร์ฟครั้งแรกกรุณาพิมพ์ทับ register รหัสผ่าน ทับ register เว้นวรรคด้วยรหัสผ่าน เว้นวรรคยืนยันรหัสผ่านนะครับผม เพื่อทำการสมัครสมาชิก หากคุณเคยเข้าเซิร์ฟมาแล้วกรุณาพิมพ์ทับ login เว้นวรรครหัสที่คุณเคยตั้งไว้นะครับผม เพื่อทำการเข้าสู่ระบบนะครับ พอเราเดินตรงมานะครับผมตรงนี้จะมีทดสอบเสียงนะครับ เป็นการทดสอบ Resource Pack ที่ที่เซิร์ฟเวอร์ใช้นะครับผมก็คลิกขวาได้เลย ได้ยินไหมล่ะ เสียงนี้เป็นเสียงระเบิดนะครับผมก็จะเป็นเสียงอย่างนี้เนี่ย งอ เห็นว่าเสียงไม่อลังการมากเลยฮะ คลิกขวาที่เซน บี ซี แนะนำผู้เล่นใหม่ครับ นี่เรามาดูกันเลยนะครับ quest นะฮะ quest จะอยู่หน้าจะอยู่กระจัดกระจายอยู่ที่ spawn นะครับผม เครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับผมเครื่องเริ่มจากเครื่องหมายแรกนะครับผมเครื่องหมายอะไรเอ่ยสีเขียวนะครับเป็นหัว เอ็น พี ซี เครื่องหมายอะไรเอ่ยสีเขียวบนหัว เอ็น พี ซี คือเครื่องหมาย quest ระดับง่ายนะครับผม สีเหลืองเป็นระดับเป็น quest ระดับปานกลาง สีแดงเป็นระดับยากนะครับผมส่วนที่มันเป็นรูปเครื่องหมายตกใจนะครับผมสีม่วงเป็นเครื่องเอ่อเป็นเครื่องหมายเกี่ยวกับไอเทมกิจกรรมนะครับผม ต่อมานะครับเป็นโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นจะจัดทุกๆโปรโมชั่นจะจัดทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะครับผมกฎของเซิร์ฟคือหนึ่ง ห้ามสร้างวงจรที่ซับซ้อนเกินไป พบเจอลบนะครับ สอง ห้ามโปรโมทเซิร์ฟเวอร์อื่นพบเจอแบน IP นะครับสามห้ามทำลายบ้านผู้เล่นอื่นนะครับพบเจอยึดของทั้งตัวนะครับผมระวังไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่สายเกรียนนะครับผมห้ามเกรียนนะครับเซิร์ฟนี้นะครับเพราะไม่งั้นลบของทั้งตัวแน่นอนครับยึดของทั้งตัวนะไม่ใช่ลบนะฮะ ต่อมานะครับผมเติมเงินนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เติมเงิน auto นะครับ สามารถเติมเงินได้ที่ mc coolpixel dot net นะครับผม อันนี้ของฟรีนะครับผมก็จะมีชุดเกราะเหล็ก full นะครับผมมีเอ่อชุดเพชรไอชุดเหล็กทั้งหมดของเหล็กทั้งหมดเลยนะครับผมมีขนมปังให้นะครับผมมีบล็อกทั้งหมดให้นะครับผมก็จะมี เอ่อเป็นบล็อก stone ธรรมดานะครับผม cobblestone glass block dirt torch sand glass oak wood spruce wood birch wood jungle wood แล้วก็ chest crafting table และ furnace นะครับผม ก็จะมีครบให้ทุกอย่างนะครับ ก็เซิร์ฟแนวสร้างบ้าน พี วี พี อะเนาะนะครับผมก็จะเป็นเซิร์ฟแบบเน้น พี วี พี ซะส่วนมากนะครับผม ตรงนี้จะเป็น Ender Chest นะครับผมเก็บของส่วนตัวก็เอาจริงๆผมเคยอัดคลิปเซิร์ฟนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าปัญหาคือคลิปนั้นมันเสียนะครับผมเลยต้องมาอัดใหม่นะครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ที่ได้ออกกล้องเมื่อตอนนั้นนะครับผม นะฮะ อ่าส่วน ก็ขอบคุณจริงๆนะสำหรับของที่ได้ให้มานี่นะครับผมเป็น Protect สามสิบห้าคูณสามสิบห้า นะครับผมเป็น Emerald Protect Emerald นะครับผมแล้วก็ Protect ห้าคูณห้าจำนวน สี่ ก้อนนะครับผม ต่อมาเป็นชุดจากแอดมินนะครับผมที่ได้มาพร้อมยศยูทูบเบอร์เนาะต้องขอบคุณทางแอดมินด้วยนะครับผมที่ให้ชุด Atom Red มานะครับผมซึ่งชุด Atom Red นี่ไม่ใช่ว่าผมโกงหรือยังไงก็ หรือยังไงนะครับผมชุดมันไม่โกงมากมายหรอกครับผม มันเป็นชุดที่มีขายอยู่ในเซิร์ฟปกตินี่แหละครับผมแต่แค่ว่าเอ่อ ทุกใครอยากได้ก็เติมอ่ะแค่นั้นแหละครับผมไม่ได้เติมเข้าไงฮะ ต่อมานะครับผมเป็นดาบที่ได้มานะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตัวหนึ่งนะอันนี้เป็นคือเครื่องหมาย quest กิจกรรมเดี๋ยวเรามาอ่านก่อนนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูของ quest นะฮะ ของ shop นะครับไม่ใช่ของ quest New Update นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ได้รับได้ทำการเพิ่มเสียงใหม่ๆพิมพ์ทับ อาร์ พี นะครับหรือ Resource Pack นั่นเองนะฮะ New Update นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ได้ทำการเพิ่มปืนเลเซอร์ขึ้นมาสามารถหาจับจองได้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ได้ทำการเปลี่ยน spawn ใหม่สวยกว่าเดิมนะครับสามารถเติมเงินได้ที่ mc-coolpixel.net นะครับผม เติมเงินด้วยบัตรห้าร้อยรับฟรีหนึ่งร้อย point นะครับผมเติมเงินผ่าน wallet คูณสองนะครับ เติมเงินด้วยบัตร หนึ่งพัน รับฟรีสองร้อย point นะครับผมเติมบัตรเติมบัตรผ่าน wallet คูณสองนะฮะ Guild War วันที่สิบห้าเดือนสี่ สองห้าหกศูนย์นะครับคือคือหรือกลางเดือนนั่นเองนะฮะก็สำหรับใครที่ไปเที่ยวงานสงกรานต์ก็ลำบากหน่อยนะครับผม ต่อมาเป็นยศภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็จะมี teleport นะครับผมมียศ teleport นะครับผม ออกไป ออกไป ชิวๆ ตรงนี้เนี่ยผมเป็นยศพรีเมียมนะครับผมทับเฟสทับฮิวทับ ที พี ได้นะครับผม ต่อมาเป็นยศพรีเมียมบวกนะครับผมหรือก็มีทับเฟสทับฮิวทับ nick นะครับผมก็จะเหมือนพรีเมียมนี่แหละแต่แค่ว่าใช้แบบไม่มี delay เลยก็คือประมาณนี้นะฮะ อ่าแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าเนี่ย เห็นป่ะไม่มี delay เห็นป่ะเออก็จะมี ที พี ด้วยนะครับผมมีทับเฟสทับฮิวทับ nick ทับ ที พี นะครับผมสามารถทับ nick ได้ด้วยนะฮะโอเคก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแก้ bug เงินนะครับผมก็แลกเงินนะครับตรงนี้ก็จะเป็น quest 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 ทั้งหลายนะครับ เอ้ยอันนี้เป็น quest Gold Saber ด้วยนะฮะ Gold Saber คือดาบอันนี้นะครับเป็นดาบ quest นั่นเองนะฮะ ต้องใช้อ่ายักษ์รักยักษ์บราซิลนะครับหรือว่าดาบ quest นั่นเองใช้ทำอะไรได้วะ กล่องสุ่มทรีเวิลด์ครับ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงรับได้นะครับผม เราส่งไปเลยดีกว่านะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับ ได้อะไรได้อะไรได้อะไร cash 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 ครับผมโอ้โหได้มาหนึ่ง cash ครับผมดวงโคตรดีเลยมาถึงเนี้ย อันนี้เป็นอ๋ออันนี้เป็น ยานะครับผม อันนี้เป็นยักษ์ซิลยักษ์ซิลอะไรเนี่ยมันหายังไงวะ หาตรงไหนวะ เออว่ะมันอยู่ไหนวะ ผมขอบินวิ่งหาก่อนแล้วกันนะฮะ ช่างมันนะฮะ เดี๋ยวเราว่าเราเข้าไปดูใน shop ก่อนเลยดีกว่านะครับมี shop ขาย shop มีขายอะไรบ้างครับ item drop จากมอนนะฮะก็จะมีโอ้ของราคาเงินหาง่ายนะเซิร์ฟนี้นะฮะ เงินหาง่ายนะครับผม มีขายแร่โอ้แร่ขายได้แพงด้วยนะฮะ อันนี้เป็นแร่ซื้อนะครับผมอันนี้ item ปรุงยานะครับมี item ปรุงยาให้ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นพวก เอ่อเมล็ดพืชนะครับผมอันนี้เป็นบล็อกนะฮะก็ไปตกแต่งกันได้อย่างเช่น glowstone อะไรพวกนี้นะฮะมี obsidian ด้วยนะครับผมห้าสิบดอลลาร์นะฮะ อันนี้เป็น protect เนาะ อ๋อแปลว่าเมื่อกี้เอ่อ pro emerald ของผมนี่แพงสุดใช่ไหมเอ้ยเยอะใหญ่สุดใช่ไหมน่าจะใช่นะฮะ ตรงนี้มี เอ็น พี ซี นะครับผมทำเป็น Demon Blade ได้นะครับผม โอ้ damage แรงอยู่นะเนี่ย ตรงนี้ไม่มี เอ็น พี ซี ตรงนี้มีของ quest ครับ เอ็น พี ซี quest เป็นธนูนะครับผมธนูซาตานนะครับ power ร้อยสามสิบห้านะครับ ก็หลายๆคนก็คงสงสัยตรงที่ว่าเอ้ยขอไอ enchant enchant เยอะขนาดนี้ damage เยอะขนาดนี้แล้วจะตีกันตายไหมบอกเลยครับตายแน่นอนนะครับผม <laughs> ตายแน่ๆครับ คือเยอะเยอะมัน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 แน่นอนอยู่แล้วที่ถูกปะที่ต้องตายอ่ะเออแต่มันไม่ใช่ตีทีเดียวตายไงเพราะแค่ถ้าเกิดเราไปดูที่ชุดอะชุดมันก็โกงครับผม นี่ฮะเรามากลับมาย้อนดูชุดนะฮะผมก็จะมีเพิ่มเลือดเห็นป่ะ ชุดเพิ่มเลือดนะครับผมแล้วก็มีเอ่อเพิ่ม protection ด้วยนะฮะนี่ครับ หมวกก็เพิ่มเลือดเหมือนกันครับดูเลือดผมสิเยอะไหมล่ะนะฮะ อันนี้เป็น item เติมเงินนี่ฮะเราไปดูกันดีกว่านะฮะมีอาวุธนะฮะ อ๋ออันนี้อาวุธ Warframe ที่ผมมีนะฮะผมอันนี้นะฮะ Warframe อันนี้นะครับ แปลว่าก็เออซื้อง่ายอยู่นะฮะสองกองนะฮะ ชิงสองกองนะครับผม อันนี้เป็น Money of Death Money of Death ทำอะไรได้มี grenade ด้วยนะฮะผม อิฐพยายมอ๋ออันนี้ของ damage นะฮะ อ๋ออันนี้คือของดีสุดในอาวุธตัวนี้นะครับ ก็ cash ใช้ cash สองกองนะโอ้โหไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับ อันนี้ใช้ wallet cash ครับ และ item wallet เหรอ มีพลาสมาครับผมอันนี้เป็นปืนพลาสมาใช่ไหมใช่ไหม เช็คแป๊บนะฮะ ยัดแค่ เป็นปืนพัดมาครับผม โอ้โหเป็นปืนพัดหน้าถือว่าแรงอยู่นะฮะดู damage แป๊บหนึ่งไม่มี damage บอกด้วยนะฮะ อันนี้เป็นหัวของทางแอดมินนะครับผมก็จะมี protection ห้าสิบนะครับผม fire protection ห้าสิบ feather falling ห้าสิบนะครับผมแล้วก็ blast protection อีกห้าสิบนะฮะ ก็เมื่อใส่แล้วจะได้ค่าวิ่งไวเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อใส่แล้วจะได้รับ buff ฟื้นฟู เมื่อใส่แล้วจะได้รับ buff มองคืนด้วยนะครับผมแล้วก็ได้รับ buff ทนทานด้วยนะครับก็คือ damage resistance นั่นเองนะฮะ ก็มี night vision แล้วก็ regeneration ด้วยนะครับ อืมก็ถือว่าดีอยู่นะฮะ buff ฟื้นฟูนะครับผมแล้วก็บวกเลือดอีก บวกเลือดอีกยี่สิบหรือแถวหนึ่งนั่นเองนะฮะ อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีนะฮะอันนี้ไม่มีนะฮะเอ้ยแล้วทำไม เอ็น พี ซี ตัวนั้นหายไปไหนแล้วอะ มันมี เอ็น พี ซี สำหรับแลกชุดอะตอมเลสอยู่นะฮะแต่ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนนะครับผม ผมนี่งงไปเลยนะฮะหรือว่าแอดมินเอาออกไปแล้ววะ เออแอดมินเอาออกแล้วมั้งฮะ อันนี้เป็นแหล่งขายยานะครับผมสำหรับใครที่อยากค้าขายยานะก็เอามามาซื้อกันได้นะทุยไม่ใช่แล้วนะฮะ โอเคก็ที่ spawn ก็มีหมดอยู่แค่นี้นะฮะ spawn หมดแล้วใช่ไหม เออแล้วดาบมันน่ะ ไอ้ยักษ์ยักษ์ยักษ์อะไรนั่นน่ะ ยักษ์ดาซิลอะไรนั่นน่ะมันหาจากไหนวะ เออ ดาบนั้นมันหาจากไหนวะ โอเคฮะเราก็กลับมาที่บ้านที่ผมเคยสร้างไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะครับผม อันนี้ใครเขียนอะไรไว้เนี่ย เอ เอ อะไรวะ ออกไปชิวๆเออเกะกะนะฮะ โยนทิ้งไปด้วยนะฮะ นี่ฮะอันนี้คือบ้านกะกะที่ผมสร้างไว้นะเป็นโปรเทคห้าคูณห้านะครับผม Home Oxygen to Fan Club นะครับผม เป็นการสร้างให้แฟนคลับนะฮะ <laughs> ก็ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะฮะก็มีแค่ pickaxe นะครับผมแล้วก็มีพวก บ้านเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นของถูกๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสร้าง บ้านแบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นทางลงข้างล่างกันดีกว่าไหม เออน่าสนนะ น่าสนนะครับ เออแล้วผมจะสร้างเป็นยังไงว่าบ้านห้าคูณห้าแบบลงข้างล่างเนี่ย เออว่าผมไม่เคยสร้างด้วยนะฮะ เอาว่าช่างมันแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ เอ่อบ้านหลังนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันในไอ้นี้ได้นะครับ ในเอ่อ Build City นะครับผมซีรีส์ Build City นะครับก็จะเจอกันได้นะครับผมโอเค ก็คลิปนี้เราไม่น่าจะมาสร้างบ้านแล้วเนาะเพราะเราสร้างบ้านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป พี วี พี กันเลยดีกว่านะฮะ ขอเก็บของบางอย่างก่อนนะครับผม ทับ spawn แล้วก็ Ender Chest นะครับผม เก็บของป้ายของแคทพวกนี้แกไปให้หมดนะฮะ Grenade ความแรงสี่ร้อยเอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบนะสามารถสร้างความเสียหายรุนแรงให้ศัตรู และเราได้ทางที่ดีควรโยนแล้วหนีหนีเลยนะฮะโอเคอันนี้ยาเขาเก็บไปนะครับ พลาสมานี่เก็บไว้นะฮะอันนี้อันนี้ไว้ใช้นะฮะ โอเค ดาบผมเอาเป็นดาบ Dragon Blade แล้วกันนะฮะ โอเคไอ้พวกนี้เก็บไปนะฮะอันนี้เอามานะฮะ อืมหมดแล้วฮะโอเคฮะ ไปฮะเราไปกันดีกว่านะครับผม ทับฮิว โอเคฮะเราไป พี วี พี กันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปทับฮิวดีกว่านะฮะ พี วี พี ไป มีใครอยู่ พี วี พี เปล่า มีใครกล้า พี วี พี กับเราเปล่าถามแค่นั้นแหละมีใครกล้า พี วี พี กับเราเปล่า กล้า พี วี พี ป่ะล่ะ เออกล้า พี วี พี ป่ะล่ะ ทำไมมันโดดตกจากที่สูงแล้วมันเจ็บวะ มันต้องไม่เจ็บสิ ตายตายเจอดราก้อนเบดเป็นไงล่ะเจ็บละสิเจ็บละสิเจ็บละสิเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะโปรได้ใช่ไหมโปรโปรได้ใช่ไหม โปรได้อะโปรได้อะโปรอะโปรอะ โปรบินอะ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  โปรบินอะฮะโปรบินอะ ฮะโปรบินอะโปรบินอะ อือหือโปรบินเหรอโปรบินใช่ไหมได้ โปรบินฮะแอดมินครับผมเจอโปรบินครับผมใช่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่เมื่อกี้ผมเห็นมันบินได้อะ ทำไมผมยศนี้ผมยังบินไม่ได้เลย เศร้า ตีตีทิ้งตีทิ้ง ตีทิ้ง ตีทิ้งตีทิ้งอืมอืมอืม ผมยิงปืนไม่แม่นนะฮะผมก็ขอตีแล้วกัน ทำไมเลือดมันถึกจังวะ เอ้ยทำไมมันถึกกันจังวะ เอ้ยไม่น่าจะถึกเกินไปนะ มันถึกเกินไปป่ะ แป๊บนึงนะรู้สึกมันถึกเกินไปนะฮะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปดูก่อนนะว่าทำไมมันถึงถึกเกินไปเนี่ยครับผม โอเคฮะเรากลับมาแล้วนะฮะ นี่ฮะผม อ๋อหัวมันโกงครับ อ๋อครับ สู้ไปก็ไม่ชนะนะฮะ โกงมากเลยล่ะ แบบเจอกับนิโน ผมว่าด่าผมไอ้นี่แล้วนะ เอ้ยแปลว่าเราต้องเหยียบใช่ไหม อ๋อเราต้องเหยียบนะฮะโอเคเรากลับมาที่ spawn กันดีกว่านะฮะ ทับ spawn ทับคิวนะฮะแล้วก็วิ่งนะครับผม วิ่งใหม่ๆนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ไอ คลิปนี้นะถ้าถ้าเกิดอ่าผมโหดเกินไปเอ้ย คือจะบอกว่าถ้าเกิด จะบอกไงดีวะ เอ้ยเดี๋ยวผมหาทางเดินดีๆก่อน มันต้องมีวิธีการกันคำสั่งนะครับ นี่แค่นี้เราก็จะไม่โดนคำสั่งแล้วครับ อ๋อโดนป้ายก็โดนอยู่ดีอ๋อไอ้ที่เหยียบมันมีไว้ทำอะไรวะ เออวะที่เหยียบมันมีไว้ทำอะไรวะ ตีตีทิ้งตีทิ้งตีทิ้ง ตีทิ้ง ตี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 เฮ้ยมันถึกจริงนะเนี่ย มันถึกแบบจริงจังเลยฮะตีเท่าไหร่ก็ไม่ตายเลยครับผม ถึกจริงด้วยนะฮะ มันถึกเกินไปปะ ผมว่ามันน่าจะถึกเกินไปนะ สำหรับผมผมคิดว่ามันถึกเกินไปนะฮะ มันลงมาแล้วไม่โดนด้วยไม่โดน damage ด้วย เอาเดเอาเดเอาเดกาสู้เปล่ากาสู้เปล่ากาสู้เปล่าล่ะ นีโอมันแค่หมื่นเดียวเอง กาสู้เปล่าล่ะกาสู้เปล่าล่ะเออกาสู้เปล่าล่ะ กาสู้เปล่าล่ะกาสู้เปล่าล่ะ กาสู้เปล่าล่ะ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  มาทางยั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 งทำไมบินได้ไอ้พวกนี้มัน ที พี กันนี่หว่า ผมก็ว่าทำไมบินบินกันได้ฮะ อ๋อมันใช้วิธีกัน ที พี กันฮะ แอดมินครับฝากจัดการด้วยนะฮะผมมันมีมัน ที พี กันได้นะฮะ อ๋อ เกียนนะฮะผมพวกนี้เป็นพวกเกียนเกียน พี พี นั่นเองนะฮะ อ๋อโคตรเกรียนเลยฮะ โคตรเบื่อเลยฮะเจอพวกอย่างนี้นะฮะผม เกียน พี พี ฮะใช้วิธีการ ที พี เข้ามานะครับผม แอดมินใช้ว่ากาดกันหน่อยก็ได้ฮะผมว่านะฮะ <laughs> ตีไม่ถึงว่ะ ผมจะขึ้นไปตีมันยังไงวะนี่ อันนี้อันนี้อันนี้เรียบร้อยนะโอ๊ยตกทีแล้ว นี่ผมต้องยืนตรงนี้นะฮะแล้วก็อ่ะตก <laughs> ตกบ่อยเหลือเกินนะฮะ อ่ะ อ๋อมันไม่มีบล็อกไอ้ผมก็โดดตกรัวๆเลยนะฮะ นี่เราต้องตีมันอย่างนี้ครับไม่ตายไม่รู้จะยังไงแล้วฮะ ดูดิมันจะตายไหม ดูเราจะมาดูนะฮะผม โอ้โห มันไม่ตายอ่ะ แอดมินทำไมมันไม่ตายอ่ะ แอดมินฮะมันไม่ตายฮะฝากจัดการด้วยนะฮะ มันไม่ตายอ่ะแอดมินมันโกงแอดมิน ทับฮิวได้ป่ะไม่ได้ด้วยนะ เนี่ยพอทับฮิวมันทับฮิวไม่ได้ใช่ป่ะแล้วทำไมผมตกจากที่สูงแล้วผมเลื่อนรถป่ะ ขนาดอืมแอดมินครับมันบินครับผม มันบินได้ เบเวอร์มันบินใน พี พี ได้ โอ้โหแอดมินครับผม เจอคนบินใน พี พี เนี่ยฮะฝากแอดมินจัดการด้วยนะครับผมผมผมยอมไม่ได้นะเป็นผมผมยอมไม่ได้นะ เด็กแอดเอาอะไรมาก เด็กแอดเหรอ เด็กแอดสินะ ได้ได้ได้ ได้ได้เดี๋ยวรู้กันนะฮะ เด็กก็เด็กนะฮะ ปล่อยไปนะครับผมเด็กก็เด็กนะฮะคือมันบินมันมันโกงอ่ะมันมันบินได้อ่ะเอาง่ายๆมันไม่ควรจะเป็นไปได้นะฮะ ที พี แค่ ที พี เข้าเอ่อ พี พี มันก็ไม่สมควรแล้วนะฮะผมแอดมินเนี่ยครับฝากจัดการด้วยนะครับผม ถ้าเกิดแอดมินไม่จัดการผมจะแบ็คลิสต์นะฮะ อาจจะเป็นแบ็คลิสต์ชื่อพวกนี้ไว้เลยนะฮะ โอเคฮะก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็จะมีอยู่แค่นี้แหละฮะก็บ้านผมก็สร้างไปแล้วเนาะก็คลิปนี้ขอลาไปในนี้แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะฮะก็เดี๋ยวผม แจ้งแอดมินไปเดี๋ยวแอดมินเขาคงแก้ไขเองแหละนะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าเดี๋ยวจะ จัดการไอ้นี่ให้เนี่ยจะประมาณว่าเดี๋ยวจะทิ้ง IP ให้นะครับผมทิ้งเว็บเติม เงินเข้าเซิร์ฟให้นะครับผมก็สำหรับใครที่ไม่รู้ก็เข้ามาดูกันได้นะฮะ อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย